เอ้ยมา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 เออเออ อืมอ่ะ นางแบบไม่ยอมนักแสดงไม่ยอมหันหน้าให้แม่เลยไม่หันกล้องเลยหันหน้ามาทางนี้ได้ปะ เนี่ยไม่ยอมหันหน้ากล้องเลย ฮะ ทำไมอ่ะ ปะ อ้าวง่วงอยู่เลยหมาง่วงไปปลุกมา เหรอหันหน้ามาให้แม่หน่อยหันหน้าให้แม่มาให้พี่เขาดูหน่อยให้พี่เขาดูหน่อยสวยๆเป็นไงหน้าสวยๆเป็นไง <laughs> เอาเลยเต้นก่อนเก็บที่นอนก่อนเออ นั่นแหละดีมาก อ่ะแล้วนี่คือซากอารยธรรมที่เล่นกันเมื่อคืน <laughs> อ่ะรอตรงนั้นก่อน อ่ะลุกลุกเอาน้องลามาให้แม่ด้วยเร็วอึ๊บมา มา เร็ว มาเอาน้องลามาให้แม่ด้วยเนี่ย เอาน้องลาพี่จีมาด้วยเร็วลุกมาอึ๊บมาสิไม่เปิดกระป๋องขนมก็ แม่ไม่หลอกแล้วแหละเดี๋ยวนี้มา กินปะเนี่ยเนี่ย หอมๆเนี่ย ลุกอึ๊บ อ้าว ลุกมา เอาน้องลามาด้วย แน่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  เอาน้องลามาด้วยเร็วๆอยากได้น้องลาวันนี้ง่ายๆเลย yes เออ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อึ๊บ รอก่อนสิลูกรอก่อนเอออ่ะ อึ๊บ อ่ะไปเดี๋ยวกินข้าวกันต่อ ข้าวเหรอมันมาถัดถัดอะไรไปเร็ว เอาตัวไหนไปอ้าว ขนมก็ให้แล้วอย่ามางี่เง่าพาเพลิน งั้นแม่ไปนะเอามาตุ๊กตามาตัวหนึ่งเอาตัวไหนไป ไม่กินแล้วใช่ไหมข้าวอ่ะกินหรือเปล่า เอามาเลยเร็วเอา เออ เออะ ก็ถัดถัดถัดชักชักชัก ไปลง โอ้โห อ่ะเชิญ เอาปลาไปคืนปลาก่อนเอาปลาไปคืนปลา แล้วมาเอาชามเนี่ย นี่ชามอยู่นี่ เดินมา เออป้ามาดูตรงนี้เดี๋ยวเลี้ยวเข้าร้านประจัน เอาชามมาให้แม่สิ มันมีน้ำเหรอ อ๋อ อ๋อเดี๋ยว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 เอาไป ไปสิ เดินนำหน้ามาสิ เดี๋ยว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  สวัสดีสวยๆ เออ ไปกินข้าวไม่ดึบไม่ดึบนั่นไงไม่โนไปเอามาตุ๊กตาตัวไหนลงไปกินข้าวเอาอันนี้เลยเหรอมันเป็นสีขาวว่าเดี๋ยวเลอะ โหเอ้ย เนี่ยอย่ามันเลอะนะน้องลา ไม่สนด้วยอ่ะ อ่ะพาเพลินมาดูอะไรนี่พาเพลินมาดูอะไรนี่ ใครถามหาเบาะ แพนด้าเบาะเขียวนะคะหลุมหลุมเขียวแพนด้าอยู่นี่นะคะ <laughs> ตอนนี้จะเก็บของห้องนี้กันละอ่ะ ไปไป ไป ที่เขามีอะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ยฮะฮะ คังพาเพลินหายแล้วนะ แม่ขอตุ๊กตาคืนก่อนอ่ะแล้วหนูเอาชามหนูจะไปไหน หนูไปไม่ได้หนูไม่กลัวเหรอบันไดอ่ะ หนูไม่กลัวเหรอ ไปได้เหรอ ไปได้เหรอเออเออ ยังไง ทำยังไงอ่ะ เออแล้วยังไงอ่ะไปได้เหรออันนี้กล่องอะไรคะ อ๋อหนมพี่เจียวของพี่ต้อยนะสิ อ้าว มา ไม่ต้องเข้าร้านป้านะ ไปเดินนำหน้าไปเดินนำหน้าไปเดินนำหน้าไปแม่ไปใส่ยาก่อนไปสิเอาเดี๋ยวล้มเนี่ย เร็วๆเออนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนสวัสดีค่ะหยุด อืม ก็เดินออกมาหมดเลยเม็ดข้าวแล้วกับป้าจะมาจ้องมองกับแม่อะไรอีก ฮะ ฮะ ไหนรักป้าหรือยังลุกไปรักป้าก่อนดิ ลุกรักป้าก่อน ไปไม่รักป้าก็ไม่ให้ รักดีๆด้วย รักดีๆรักยังไงรักดีๆ ซบด้วยซบยังไง
ยังไง
ซบยังไง ซบยังไงคะซบป้ายังไงนอนซบป้าด้วยเร็ว
รถยังไง
ไม่ซบก็ไม่ให้นะ
มาเปิน
ซบป้าก่อน
นี่ป้าอยู่นี่
เร็วซบป้าก่อนซบป้าก่อนยังไง
อ้อนยังไง
เอออ้อนป้าก่อนเร็ว
นี่มาอ้อน
เร็วเร็วซอกคอก่อน
นี่ นี่ต้องเข้าก่อน
เร็วเร็วซอกคอก่อน
นี่ป้าอยู่นี่ พาเพลิน
ซอกคอก่อนไม่ซอกก็ไม่ให้เร็วเร็วอ่ะซบลงไปก่อน
ลงลงมาลง
เออก็แค่นั้นน่ะ
โอ้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวไปนั่งรอตรงไหนไปนั่งรอตรงไหนไปนั่งรออยู่ตรงไหน นั่งรอก่อนเข้าไปนั่งรอข้างในเต็นท์ ไปรอในเต็นท์เลย ไปรอในเต็นท์ก่อน พังหมดแล้วว่าต้องตั้งใหม่ต้องมัดใหม่ละเต็นท์อ่ะ สวัสดีค่ะ
สี่
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว อ่ะ ขอบคุณค่ะแม่ด้วย ขอบคุณค่ะแม่ทำไง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนทำไง ขอบคุณแม่ก่อนทำไง เอออีกข้างหนึ่งอ่ะ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งข้างนี้ข้างนี้ไม่อีกข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่ง ไม่ขออีกข้างหนึ่งข้างนี้ ข้างนี้เร็วขอบคุณค่ะ เออเก่งมากอ่ะแล้วก็นอนได้แล้วหมดเวลาแล้ววันเนี้ยเข้าใจป่ะ หมดเวลาแล้วนะไปนอนนะ ไปโอเคแม่ปิดไฟแล้วนะไปเข้าที่ เร็วเข้าที่เลย แม่ เข้าที่ไม่เข้าที่แม่ดับไฟนะ ดับไฟแล้วนะไปนอน อ่ะดับไฟแล้วดับไฟแล้วไป ไปเข้าที่นอนทำไง อ่ะไป เข้าที่นอนตรงไหน เออให้มันพูดรู้เรื่อง อ่ะนั่นแหละที่นอนหนูนอนเลย
นี่นี่
เออ นั่นแหละ เออโอเค รู้เรื่องแบบนี้หน่อยให้มันน่ารักหน่อยเห็นไหมหน่าหาวแล้วห้าทุ่มแล้ว นอนนะคะ